ความลับที่สำคัญที่สุดของกฎแห่งการดึงดูด คือสิ่งที่คน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั้น กลับมองข้ามไปโดยสิ้นเชิง นั่นคือความอยากที่คุณคิดว่า เป็นพลังขับเคลื่อนที่ทรงพลัง แต่แท้จริงแล้วอาจเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ซึ่งมันล่ามคุณไว้กับความเป็นจริงเดิมๆที่คุณไม่ต้องการนั่นเอง ซึ่งคำพูดนี้ก็อาจจะฟังดูขัดแย้งกับทุกสิ่งที่คุณเคยได้ยินมา แต่ในวิดีโอนี้เราจะมาถอดรหัสความจริงข้อนี้กัน ไม่ใช่ด้วยความเชื่อลอยๆ แต่ด้วยมุมมองที่แตกต่างออกไป เป็นมุมมองของนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะคนหนึ่ง ผู้ที่ใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ เพื่อสำรวจโลกแห่งจิตวิญญาณ ชื่อของเขาคือ ดอกเตอร์ Jacobo Grinberg คือชายผู้ที่ค้นพบว่าพลังในการสร้างความจริงนั้น มันซับซ้อนและลึกซึ้งกว่าแค่การคิดบวกมาก และก่อนที่เราจะลงลึกไปในงานของเขา ลองย้อนกลับมาดูเรื่องราวที่หลายคนอาจเคยประสบพบเจอ ลองจินตนาการถึงคนคนหนึ่ง ที่ปรารถนาในความสำเร็จ เขาทำทุกวิถีทางตามตำราของกฎแรงดึงดูดทุกอย่าง ตื่นเช้ามาก็มองภาพ vision board ที่แปะรูปบ้านในฝันและรถคันหรู ก่อนนอนก็เขียนขอบคุณจักรวาลสำหรับทุกสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น และเขาก็พยายามสร้างภาพในหัวให้ชัดเจนที่สุด พยายามรู้สึกถึงความสุขของการได้ครอบครองสิ่งเหล่านั้นแล้ว แต่ทว่ายิ่งพยายามมากเท่าไหร่ ลึกๆข้างในใจมันกลับมีเสียงเล็กๆที่คอยกระซิบอยู่เสมอ เป็นเสียงของความกังวล เสียงของความสงสัย ว่าเมื่อไหร่มันจะมาถึง แล้วมันจะเป็นจริงได้ยังไง มันคือความรู้สึกของการรอคอยที่ร้อนรน คือความรู้สึกของการขาดแคลนในปัจจุบัน คือความรู้สึกที่ว่า ฉันยังไม่มีสิ่งนั้น มันได้ขัดแย้งอยู่ในใจ และมันกลับดังชัดเจนกว่าความรู้สึกของการมีสิ่งที่ต้องการ ที่พยายามสร้างขึ้น และนี่คือกับดักที่ทรงพลังที่สุด ที่คนส่วนใหญ่ก้าวข้ามไม่พ้น แม้ว่าจะรู้เยอะมากแค่ไหนก็ตาม คุณรู้หรือเปล่าว่า จักรวาลนั้นไม่ได้ตอบสนองต่อภาพที่คุณเห็นในหัวเลย และจักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดที่คุณท่องจำ แต่จักรวาลตอบสนองต่อสิ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือแรงสั่นสะเทือนหรือคลื่นพลังงานที่แท้จริง มันคือคลื่นพลังงานที่คุณแผ่ออกไปจากแก่นกลางของตัวคุณ ในทุกๆขณะนั่นเอง ดังนั้นเมื่อคุณอยู่ในสภาวะของความอยากอย่างรุนแรง คลื่นพลังงานที่คุณส่งออกไป มันไม่ใช่คลื่นของความสุขสมหวัง แต่มันคือคลื่นของการขาดแคลนอย่างชัดเจน คุณกำลังประกาศก้องไปทั้งจักรวาลว่า ฉันไม่มี ฉันไม่มี คุณกำลังจูนคลื่นความถี่ของคุณไปยังสถานีที่ชื่อว่า ความขาดแคลน แล้วจักรวาลผู้ซื่อสัตย์และเที่ยงตรง ก็จะทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์แบบ นั่นคือการสะท้อนความเป็นจริงของการไม่มีกลับมา มันสะท้อนกลับมาให้คุณได้สัมผัสซ้ำแล้วซ้ำเล่า มันจึงกลายเป็นวงจรอุบาทที่น่าเศร้านั่นเอง ดังนั้นยิ่งอยากและยิ่งพยายามไขว่คว้า ก็กลับยิ่งผลักไสให้มันห่างออกไปนั่นเอง หลายคนจึงเริ่มท้อแท้และสิ้นหวังคิดว่า กฎแรงดึงดูดคงใช้ไม่ได้ผลกับตัวเอง หรือบางทีอาจเป็นเพราะโชคชะตาฟ้าลิขิต แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย คุณเพียงแค่ยังไม่รู้จักกุญแจดอกที่สำคัญที่สุด กุญแจที่จะทำให้คุณเปลี่ยนจากผู้ขอที่เหนื่อยล้า กลายมาเป็นผู้สร้างที่ทรงพลัง และกุญแจดอกนั้นก็ซ่อนอยู่ในการค้นพบของดอกเตอร์กรีนเบิร์กนี่เอง แล้วคำถามคือ ดอกเตอร์ Jacobo Grinberg คือใครกัน ทำไมการค้นพบของเขาถึงสำคัญขนาดนี้ ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจก่อนว่า เขาไม่ใช่นักพูดสร้างแรงบันดาลใจ แต่เขาคือนักประสาทวิทยา และนักจิตวิทยาที่ใช้เวลาทั้งชีวิตในการวิจัยสิ่งที่เรียกว่า สภาวะจิตสำนึก เขาเปรียบเสมือนผู้สร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองดินแดน คือดินแดนของวิทยาศาสตร์ที่จับต้องได้ และดินแดนของจิตวิญญาณที่มองไม่เห็น กรีนเบิร์กไม่ได้แค่นั่งสมาธิแล้วบรรลุธรรม แต่เขาสร้างห้องทดลองที่เต็มไปด้วยเครื่องมือวัดคลื่นสมอง เขาทำการทดลองนับครั้งไม่ถ้วน เพื่อพิสูจน์ทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา ทฤษฎีที่อาจเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเรา เกี่ยวกับความเป็นจริงไปตลอดกาล ทฤษฎีนี้มีหัวใจสำคัญอยู่สองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกกรีนเบิร์กเรียกว่า โครงข่ายแห่งความจริง ลองหลับตาแล้วจินตนาการตามช้าๆ คุณลองจินตนาการว่า จักรวาลทั้งหมดที่เราเห็นและไม่เห็นนั้น แท้จริงแล้วมันก็คือ สนามพลังงานควอนตัมที่กว้างใหญ่ไพศาล มันเหมือนผืนผ้าใบที่ว่างเปล่าสุดลูกหูลูกตา ที่ยังไม่ถูกวาดหรือเติมแต่งด้วยสีสันใดๆ มันเป็นเพียงศักยภาพที่บริสุทธิ์ เป็นต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง มันเป็นได้ทุกอย่าง แต่ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยสักอย่าง สภาวะนี้เป็นกลางและว่างเปล่า และมันกำลังรอคอยการก่อตัวขึ้น ส่วนที่สองคือ สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด นั่นคือสมองของมนุษย์เรานี่เอง กรีนเบิร์กค้นพบว่า สมองของเราไม่ใช่แค่ก้อนเนื้อ ที่ทำหน้าที่รับส่งข้อมูลเหมือนคอมพิวเตอร์ แต่มันคือเครื่องกำเนิดและรับส่งสนามพลังงานที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง เขาเรียกมันว่า สนามพลังงานของระบบประสาท และสนามพลังงานนี้แหละ คือพู่กันด้ามเดียวในจักรวาลที่มีอานุภาพมากพอ ที่จะวาดลวดลายลงบนผืนผ้าใบควอนตัมนั้นได้ เมื่อสองส่วนนี้มาเจอกัน ปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งก็บังเกิดขึ้น เพราะสนามพลังงานจากสมองของเราหรือพู่กัน มันไปทำปฏิกิริยากับโครงข่ายแห่งความจริง หรือผืนผ้าใบจักรวาล ทำให้ศักยภาพที่ว่างเปล่านั้นก่อตัวขึ้นเป็นรูปธรรม กลายเป็นสิ่งต่างๆที่เราเรียกว่าความเป็นจริง มันกลายเป็นผู้คน กลายเป็นเหตุการณ์ หรือสิ่งของที่เราได้พบเจอในชีวิต นี่คือจุดสำคัญที่สุดที่ทำให้เราต้องฉุกคิด เพราะมันหมายความว่า ความเป็นจริงที่เรากำลังประสบอยู่ทุกวันนี้ มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วจากภายนอก แต่มันคือภาพสะท้อนโดยตรงของสนามพลังงานภายใน ที่เราได้แผ่ออกไปจากสมองและจิตใจของเราเอง เพราะเราทุกคนก็คือศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานชิ้นเอกที่ชื่อว่า ชีวิต ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เมื่อเราเข้าใจหลักการนี้แล้ว เราจะย้อนกลับไปเห็นภาพของวงจรความอยากได้ชัดเจนขึ้น การอยู่ในสภาวะของความอยากที่รุนแรงนั้น มันเหมือนการกำพู่กันไว้ในมือแน่น แล้วจุ่มลงไปในสี ที่ชื่อว่า สีแห่งความขาดแคลน แล้วบรรจงวาดภาพของความไม่มี วาดลงไปบนผืนผ้าใบแห่งชีวิต ผลลัพธ์ที่ได้ก็จึงเป็นไปตามนั้นทุกประการ จักรวาลซื่อตรงกับเรามาก ดังนั้นคำถามที่แท้จริงจึงไม่ใช่ว่า เราจะทำอย่างไรให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ แต่คำถามคือ เราจะเปลี่ยนสีที่พู่กันของเรา ที่เรากำลังจุ่มอยู่ได้อย่างไรกัน เราจะเปลี่ยนจากการใช้สีแห่งความขาดแคลน ไปใช้สีแห่งความรู้สึกของการมีได้อย่างไร คำตอบของคำถามนี้คือปัญญาขั้นสูงสุด ที่จะปลดปล่อยคุณจากโซ่ตรวนของความพยายามที่เหนื่อยเปล่า และจะนำคุณไปสู่สภาวะของการสร้างสรรค์ที่ง่ายดายและเป็นธรรมชาตินั่นเอง ลองนึกภาพตามง่ายๆแบบนี้ ว่าตัวตนข้างในของเราทุกคนนั้น เปรียบเหมือนแท่งแม่เหล็กขนาดใหญ่ที่มองไม่เห็น แต่มีพลังดึงดูดมหาศาล และแม่เหล็กแท่งนี้มีขั้วพลังงานอยู่สองด้าน มันเหมือนแม่เหล็กทั่วไปที่เราเคยรู้จักกันดี ชีวิตเราก็ทำงานคล้ายๆกันอย่างนั้นเลย คือสภาวะภายในของคุณ มันคือสิ่งที่กำหนดว่าแม่เหล็กในตัวคุณนั้นจะเปิดใช้งานขั้วไหนเป็นหลัก เมื่อคุณรู้สึกอยากได้ความร่ำรวยอย่างมาก นั่นคือคุณกำลังส่งความรู้สึกว่า ฉันยังขาดแคลนออกไป ความรู้สึกนี้มันจะไปกระตุ้นขั้วหนึ่งของแม่เหล็กในตัวคุณ เป็นขั้วที่คอยดึงดูดแต่ประสบการณ์ของความขาดแคลนเข้ามาอีก มันจะดึงดูดสถานการณ์ที่มายืนยันว่า ใช่สิ คุณยังไม่รวยจริงๆ เอาเข้ามาอีกเหตุการณ์แบบนี้ เอาเข้ามา confirm เพื่อให้คุณยังคงสถานะความรู้สึกอยากต่อไป เป็นวงจรแบบนี้ซ้ำๆ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสามารถเปลี่ยนสภาวะภายในตัวเองได้ ให้รู้สึกถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์จากข้างในใจอย่างแท้จริงแล้ว และรู้สึกถึงความมั่นคงปลอดภัย รู้สึกถึงความรู้สึกว่าฉันมีพอแล้ว ฉันขอบคุณกับสิ่งดีๆรอบตัวได้จริงๆ ฉันรู้สึกรวยกับปัจจุบันได้จริงๆ และแม้ว่าสถานการณ์ข้างนอกจะยังเหมือนเดิมก็ตามที ในวินาทีนั้นเองที่แม่เหล็กในตัวคุณมันสลับขั้วการทำงาน มันเปลี่ยนไปเปิดใช้งานอีกขั้วหนึ่ง คือขั้วของความอุดมสมบูรณ์ แล้วเมื่อแม่เหล็กของคุณทำงานจากขั้วนี้อย่างต่อเนื่อง จักรวาลก็เหมือนต้องจัดเรียงสิ่งต่างๆรอบตัวคุณใหม่ เพื่อนำพาแต่ประสบการณ์ของความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ให้เข้ามาปรากฏขึ้น เป็นเรื่องจริงและเป็นเรื่องปกติในชีวิตของคุณ นี่คือความแตกต่างที่สำคัญอย่างมหาศาลระหว่างการคิดว่ามีกับการรู้สึกว่าเป็น การคิดคือระดับของสมองส่วนหน้า แต่การรู้สึกนั้นคือระดับของหัวใจและจิตใต้สำนึก มันคือการเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนในระดับของเซลล์ เป็นการเปลี่ยนสนามพลังงานของคุณทั้งระบบ แล้วเราจะทำสิ่งนั้นได้อย่างไร ในเมื่อความเป็นจริงตรงหน้า มันยังคงเหมือนเดิมอยู่ เราจะรู้สึกมั่งคั่งได้อย่างไร ในเมื่อบิลค่าใช้จ่ายยังคงวางอยู่ตรงหน้าอยู่ดี นี่คือบททดสอบที่แท้จริงของการเป็นผู้สร้าง คือบททดสอบของการดึงพลังจากโลกภายใน ออกมาสร้างสรรค์โลกภายนอก และคำตอบที่ดอกเตอร์กรีนเบิร์กค้นพบ มันเป็นสิ่งเดียวกับที่ผู้ตื่นรู้ในทุกยุคทุกสมัยได้สอนไว้ คือการฝึกฝนที่จะปล่อยวางเรื่องราวในหัวและกลับเข้ามา อยู่กับสภาวะปัจจุบันที่บริสุทธิ์นั่นเอง มันคือการวางมือจากพู่กัน ออกจากสีเก่าๆ ที่ชื่อว่าความอยาก แล้วนำไปล้างในธารน้ำใสที่ชื่อว่า ความสงบนิ่งแทน คือเราต้องมีความสงบและสติก่อนที่จะเอาพู่กัน เลือกจุ่มลงไปในสีใหม่ๆ ที่คุณต้องการอย่างแท้จริงนั่นเอง การฝึกฝนแบบนี้ไม่ใช่การบังคับให้ตัวเองรู้สึกดี ไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าทุกอย่างสวยงาม แต่มันคือการกลับคืนสู่สภาวะศูนย์ หรือคือกฎข้อที่ศูนย์ กฎของความว่างเปล่า มันคือสภาวะก่อนการสร้างหรือก่อนการมีทุกสิ่ง มันคือสภาวะที่คุณไม่ได้ต้องการอะไร และก็ไม่ได้รู้สึกขาดอะไรไป เป็นเพียงแค่ผู้สังเกตการที่สงบนิ่งและตระหนักรู้ก็เท่านั้น เมื่อคุณสามารถเข้าถึงสภาวะนี้ได้ คุณจะค้นพบว่าที่นั่นคือห้องควบคุมแห่งจักรวาล มันคือที่ที่คุณมีอำนาจในการเลือกคลื่นความถี่หรือเลือกขั้วแม่เหล็กในตัวคุณ ว่าจะดึงดูดชีวิตแบบไหนเข้ามา หรือเลือกสีที่จะใช้สร้างสรรค์ชีวิตของคุณได้อย่างอิสระ และนี่คือวิธีการฝึกฝนที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เป็นวิธีที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที เพื่อเข้าถึงห้องควบคุมแห่งจักรวาลที่อยู่ภายในตัวคุณนั่นเอง เราขอเรียกมันว่า การฝึกสภาวะตระหนักรู้ในความว่าง ขั้นตอนแรกจงให้เวลาอยู่กับตัวเองในที่เงียบๆสัก ห้าถึงสิบ นาที ไม่ต้องนั่งในท่าที่ซับซ้อน เอาแค่ท่าที่คุณรู้สึกผ่อนคลายที่สุดก็พอ และหลับตาลงเบาๆ แล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ให้เราทำแบบนี้สัก สามถึงสี่ ครั้ง เพื่อให้ร่างกายและจิตใจของเรานั้นได้ผ่อนคลาย ขั้นตอนที่สอง ให้คุณลองจินตนาการว่า เรื่องราวทั้งหมดในหัวนั้น ไม่ว่าจะเป็นความอยาก ความกังวล ความกลัวหรือความคาดหวัง มันถูกรวมกัน เป็นเหมือนก้อนเมฆก้อนหนึ่ง ที่ลอยอยู่ตรงหน้าคุณ คุณไม่ต้องไปสู้รบหรือผลักไสมัน เพียงแค่เฝ้ามองมัน มองด้วยความเข้าใจ แล้วอนุญาตให้มันค่อยๆลอยผ่านไปช้าๆ ปล่อยให้มันผ่านไป จนเหลือแต่ท้องฟ้าที่ว่างเปล่า และมีความสงบนิ่งอยู่ภายในก็พอ ขั้นตอนที่สามเมื่อจิตใจของคุณเริ่มนิ่งและว่างเปล่าแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ให้คุณลองถามตัวเองว่า แก่นแท้ของสิ่งที่ปรารถนานั้น คืออะไร ถ้าคุณอยากได้ความรัก แก่นแท้ของมันคือ ความรู้สึกอิ่มเอม เต็มในหัวใจ ถ้าคุณอยากได้เงินทอง แก่นแท้ของมันคือ ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยและเป็นอิสระ ถ้าคุณอยากได้สุขภาพที่ดี แก่นแท้ของมันคือ ความรู้สึกสดชื่น และมีชีวิตชีวานั่นเอง ดังนั้นเมื่อคุณเจอแก่นแท้ของความรู้สึกนั้นแล้ว ให้คุณดึงความรู้สึกนั้นเข้ามาสู่สภาวะปัจจุบัน และวิธีนี้มันไม่ใช่การนึกถึงภาพในอนาคต แต่คือการเป็นความรู้สึกนั้นเสียเองในวินาทีนี้ ให้เราเป็นมันเลยในขณะที่คุณหลับตาอยู่ตรงนี้ ให้เรารู้สึกถึงความอิ่มเอมเต็มที่และแผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกาย รู้สึกถึงความมั่นคงที่อยู่ในทุกลมหายใจของเรา รู้สึกถึงความมีชีวิตชีวาในทุกอนูเซลล์ในร่างกาย และให้เราดำรงอยู่ในสภาวะนั้น ให้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ โดยไม่ต้องคาดหวังว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป มันไม่เกี่ยวกับอนาคตหรืออดีต แค่ปัจจุบันในขณะนี้ก็พอแล้ว ให้เราโฟกัสแค่ตรงนี้และตอนนี้ ถัดไปขั้นตอนสุดท้าย ค่อยๆลืมตาขึ้นมา พร้อมกับนำสภาวะแห่งความรู้สึกนั้น ติดตัวออกมาด้วย แล้วใช้ชีวิตต่อไปตามปกติ ด้วยความไว้วางใจว่า คุณได้จูนคลื่นที่ถูกต้องแล้ว คุณได้ปรับคลื่นแม่เหล็กถูกขั้วแล้ว และคุณได้เปลี่ยนสีที่พู่กันของคุณเป็นที่เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่ปล่อยให้จักรวาลได้ทำหน้าที่ของมัน ทำหน้าที่ในการจัดสรรและนำพาสิ่งที่สอดคล้องกับคลื่นพลังงานนั้น มาปรากฏในชีวิตของคุณในเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็พอ การฝึกฝนนี้คือการเปลี่ยนกระบวนการภายในครั้งยิ่งใหญ่ เปลี่ยนจากการเป็นผู้ร้องขอที่เหนื่อยล้า มาสู่การเป็นผู้สร้างสรรค์ที่เปี่ยมด้วยพลังจากแก่นแท้ พลังที่แท้จริงของคุณนั้น ไม่ได้อยู่ที่การตะโกนบอกจักรวาลว่า คุณต้องการอะไร แต่อยู่ที่การปรับเปลี่ยนสภาวะภายในของคุณ ให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนาจะเป็นนั่นเอง เพราะคุณคือศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ที่กำลังถือพู่กันอยู่ในมือ และไม่ใช่ขอทานที่นั่งรอคอยเศษเสี้ยวจากโชคชะตา มันคือการกลับมารู้สึกถึงความสมบูรณ์ทั่วพร้อมในตัวเราเองนี่แหละ และทุกคนสามารถมีความรู้สึกนี้ได้ มันคือการแสดงความรักต่อตัวเองในระดับที่ลึกซึ้งที่สุด และเมื่อคุณรักและเติมเต็มตัวเองจากข้างในได้มากพอแล้ว โลกภายนอกก็ไม่มีทางเลือกอื่นเลย นอกจากจะต้องสะท้อนความรักและความสมบูรณ์ทั่วพร้อมนั้น กลับมาให้คุณ เราขอย้ำอีกครั้งว่า เมื่อคุณรักและเติมเต็มตัวเองจากข้างในได้มากพอแล้ว โลกภายนอกนั้นจะไม่มีทางเลือกอื่นอีกเลย นอกจากจะต้องสะท้อนความรักและความสมบูรณ์ทั่วพร้อมนั้น กลับมาให้คุณนั่นเอง เราขอสรุปหัวใจสำคัญของเรื่องราวในวันนี้กันอีกครั้งว่า หนึ่งเลย ความอยากที่รุนแรงนั้น ก็คือการส่งคลื่นความถี่ของความขาดแคลนออกไป ยิ่งเราส่งความรู้สึกว่า ฉันไม่มี ฉันต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้ออกไปมากเท่าไหร่ จักรวาลก็จะยิ่งสะท้อนความเป็นจริงของการไม่มี กลับมาให้เรามากขึ้นเท่านั้น จักรวาลกำลังทำตามคำสั่งคุณ เพื่อทำให้สภาวะความอยากยังคงอยู่นั่นเอง สองคือ สภาวะภายในของเรานั้น คือพิมพ์เขียวที่แท้จริงของชีวิต จักรวาลไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดหรือความคิดที่ลอยๆ แต่ตอบสนองต่อพลังงาน และแรงสั่นสะเทือนของการเป็นแก่นแท้ ที่เราส่งออกไปต่างหาก คุณจะเปลี่ยนแก่นแท้ได้ก็ต่อเมื่อเข้าสู่สภาวะความว่างเปล่าเท่านั้น และจงจำไว้ว่า ทุกสิ่งถูกสร้างจากความว่าง ข้อสุดท้ายคือ เราควรเปลี่ยนเกมจากการวิ่งไล่ตามด้วยความอยาก มาเป็นการดำรงอยู่ในการเป็นแก่นแท้ของสิ่งนั้น ฝึกฝนที่จะรู้สึกถึงสิ่งที่ปรารถนาราวกับว่าเราได้เป็นหรือมีมันแล้วจริงๆ เมื่อสภาวะภายในของเราเปลี่ยน จักรวาลจะเริ่มจัดเรียงสิ่งต่างๆใหม่ เพื่อนำพาสิ่งนั้นมาปรากฏในชีวิตของเรานั่นเอง ก็จบแล้วสำหรับเนื้อหาในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับคุณผู้ฟังแล้ว เคยมีประสบการณ์แบบนี้หรือเปล่า คือเรายิ่งปล่อยวาง เรากลับยิ่งได้ หรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับมุมมองนี้ ลองแบ่งปันเรื่องราวสั้นๆ ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลย สุดท้ายนี้เราขอให้คุณนั้น ได้ค้นพบพู่กันวิเศษที่ซ่อนอยู่ในมือของคุณเสมอ ได้มีสติและรับรู้ถึงสภาวะความว่างเปล่านี้ และขอให้คุณมีความสุขกับการรังสรรค์ผลงานชีวิตชิ้นเอกของชีวิต เพื่อสร้างสรรค์ให้งดงามได้อย่างง่ายดาย และเป็นธรรมชาติที่สุดในแบบของคุณเอง ด้วยรักและปรารถนาดี สวัสดีค่ะ